สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ วันนี้ผมมีไฟฉายตัวใหม่ล่าสุดอยากจะมาแนะนำครับ Olight Swivel ครับเฮ้ย
ห้าห้าห้า Infinity
นี่งง งง ไฟฉายอะไรเป็นเหลี่ยมๆเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าอันนี้จะเรียกว่าไฟฉายก็ไม่เชิงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเรียกเขาว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นตัวที่ให้ความสว่างเหมือนไฟฉายนะ ผมไม่รู้มันมีชื่อเรียกแบบอื่นไหมนะครับ เพราะเจ้าเนี่ยมันไม่ได้ไฟฉายที่แบบว่าปล่อยไปแล้วแบบเป็นกลมๆเล็ก ๆ เป็นแบบส่องเฉพาะจุดอะไรอย่างนี้ครับ มันเป็นตัวไฟที่สว่างกว้างมากๆครับ สมมติว่าไฟฉายธรรมดาอะปล่อยไฟวงออกมาขนาดนี้แล้วกันนะครับเจ้า Olight Swivel ตัวนี้นะครับ ปล่อยไฟออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ว้าว ทั้งห้องครับ มันเป็นไฟฉายแบบแนวกว้างนะครับ เอาไว้ใช้ทำอะไรครับ ก็เอาไว้ใช้เน้นแบบที่อยู่ระยะยาวหน่อยนะครับ ถ้าไฟฉายเฉพาะจุดแบบบางทีเราเอาไว้ส่องแบบหาของบางอย่าง จุดนี้จุดนั้นจุดโน้นนะครับ อันเนี้ยคือสว่างทั้งหมดเลย อาจจะเป็นต้องอยู่ในที่มืดมากๆ แต่ต้องทำกิจกรรมอะไรที่ต้องใช้เวลานานนิดนึงครับ ก็จะเป็นไฟตัวนี้ให้มันสว่างทั่วทั้งห้องนานๆประมาณนั้นนะครับเปรียบเสมือนไฟห้องที่อยู่บนเพดานอย่างนั้นแหละครับ เหมือนกันเลยคือเปิดแล้วก็สว่างทั้งห้องครับ แต่อันนี้เป็นตัวที่ขนาดเล็กพกพาและมีแบตเตอรี่ในตัวไงครับโอ้ย น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะเหมือนที่ผมบอกไปครับว่าถ้าเกิดมีของอะไรใหม่ๆเฟี้ยวๆจาก Olight เนี่ย ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆครับ อันดับแรกถ้าคุณไม่รู้จัก Olight นะครับ บอกเลยว่าเฉยเฉย Olight เนี่ยเป็นหนึ่งในแบรนด์เกี่ยวกับแสงสว่างอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ ส่งไปขายทุกประเทศทั่วโลกเลย ถ้าพูดถึงแสงสว่างเนี่ยยังไงก็ต้อง Olight ครับเขาขายไฟฉายตั้งแต่หลักร้อยยันหลักหมื่นเลยครับ คิดดูสิครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็ได้มาหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างแปลกจากตัวอื่น เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับอ่ะเรามาแกะกล่องและทำความรู้จักกับเขาก่อนที่จะไปทดลองใช้กันดีกว่านะครับ มาเลย มาเลยครับ Unboxing Olight Swivel นะครับ หน้ากล่องเขาก็มีบอกเล็กน้อยครับ นี่ครับ Max Throw แปดสิบ เมตรครับ ก็คือแสงไปได้ไกลสูงสุด แปดสิบ เมตรเลยนะครับความสว่างสูงสุดก็คือ สี่ร้อย ลูเมนส์นะครับ อาจจะเห็นว่ามันไม่ได้เยอะเหมือนที่ผมบอกครับ เพราะมันเป็นไฟแนวกว้าง ไม่ใช่แบบพุ่งไกลพุ่งแรงอะไรอย่างนี้นะครับ พอกว้างๆยิ่งสว่างเยอะยิ่งแบตหมดเร็วนะ อันนี้คือเขาคำนวณมาให้แบบพอดีมองเห็นแต่ก็ใช้ได้นานด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีบอกรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ นี่ตรงนี้เลย ไฟตรงนี้มี สอง แบบนะครับ เป็นแบบ floodlight และก็เป็น flashlight นะครับ เป็น flood กับ flash นะครับ floodlight เนี่ยจะสว่างกว้างก็อยู่ได้นานเหมือนที่บอกไปนะครับ เนี่ยก็คือปรับไปสามระดับต่ำกลางสูงนะครับ ถ้าแบบปรับต่ำสุดเลยนะครับ เห็นไหมมันจะประมาณแค่ สิบสอง ลูเมนเท่านั้นครับ คือมีแสงแค่พอมองเห็น แต่อยู่ได้นานถึง เก้าสิบ ชั่วโมงเลยครับคิดดูสิความไกลอ่ะห้าเมตรนะครับ แต่ความกว้างนี่ขั้นสุดครับ เดี๋ยวค่อยทำให้ดูนะครับแต่ถ้าปรับไปสูงสุดเลยนะครับ ก็จะเป็น สี่ร้อย ลูเมน แต่ใช้เหลือแค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้นครับ หายไปเยอะเลยนะครับ แล้วก็กว้างไปประมาณ ยี่สิบห้า เมตร อันนี้ก็คือแบบก็ค่อนข้างเน้นต้องการใช้สว่างนิดนึง แต่ก็ยังกว้างอยู่นะ อันนี้คือเป็นไฟตัวกว้างนะครับ ส่วนตัวนี้ floodlight ก็จะเหมือนไฟฉายเลยครับ มันจะเป็นแบบก็ส่องตรงๆไปธรรมดานะครับ มีแค่สองระดับ มีแค่ low กับ high แค่นั้นเองนะครับ ใช้ได้มากสุดก็ ยี่สิบเจ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็ไปได้ไกลถึงเนี่ยแปดสิบ เมตรเลย ถ้าเกิดว่าใช้แบบ high เนี่ยแปดสิบ เมตรเลยนะอ่าที่เหลือก็พื้นฐานครับ กันกระแทกตกจากที่สูงสูงสุดได้ หนึ่ง เมตรเลยนะครับ กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ก็คือโดนเหงื่อโดนฝนสาดเล็กน้อยได้ครับ แต่จุ่มน้ำนานๆแช่น้ำไม่ได้นะครับ ลงน้ำสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ น้ำหนักเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมเท่านั้น ว้าว แล้วก็ตัวเล็กนิดเดียวตรงนี้เดี๋ยวค่อยดูกันเลยนะครับ ว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับ เท่านี้เองไม่มีอะไรมากนะครับ เรามาแกะกล่องดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับ unboxing ครับ Olight Swivel ชื่อเท่จัง Swivel อ้าวมันจะเปิด เปิดเกมทั้งหมด ผมนึกว่ามันการเปิดขึ้นอ่ะมาดูนะครับ สัมผัสแรกหน้าตาเป็นยังไงครับ หมดแล้วมาแล้วอ่าเฮ้ยแล้ววันนี้แปลกครับปกติ Olight จะแบบเปิดมาปึ้งขอบคุณที่มาเป็นครอบครัว Olight หรือมีแบบคำคมเท่ๆอะไรอย่างงี้ครับวันนี้ไม่มีครับนี่วันนี้แกะกล่องมามีเท่านี้ไหม อ่ามีแค่นี้จริงๆครับมาดูตัวไฟของเรากันก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บ นี่ก็สวยงามมากเลยครับวันนี้ก็บอกว่าการใช้ครั้งแรกครับให้ลอกฟิล์มตัวนี้ออกก่อนนะครับแบบนี่เป็นอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็มันสามารถเปิดอย่างนี้ได้นะอ่าเป็นแนวตั้งแนวนอนได้ที่ผมบอกครับมันมีไฟสองแบบนะครับ floodlight กับ flashlight ใช่ไหมครับ floodlight คือตัวนี้ flashlight คือตัวนี้ นั่นเองมีสองแบบนะครับและนี่ครับซื้อมาในหนึ่งกล่องมีเท่านี้ครับไฟฉาย Olight Swivel สายชาร์จและคู่มือครับง่ายๆนะซึ่งตรงนี้คู่มือเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะครับว่ามันมีกี่ภาษาปกติ Olight จะมีหลายภาษาครับบอกวิธีการใช้งานบอกวิธีดูแบตวิธีชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับน่าใช่ครับดูดิครับ หลายภาษามากครับภาษาไทยก็ยังมีเลยนี่เห็นไหมก็ไปศึกษากันนะครับคู่มือนี้จำเป็นนะครับเวลาเราซื้อของมานะคราวนี้เรามาดูที่ตัวไฟฉายของเราดีกว่านะครับมาทดลองใช้งานจริงกันผมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามันเฟี้ยวแค่ไหนขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายด้วยนะครับอันดับแรกเลยครับขนาดครับเทียบกับมือผมให้ดู เล็กกว่ามือผมอีกครับเห็นไหม อ่าคือขนาดเล็กกระทัดรัดมากครับน้ำหนักอ่ะก็เบาพอสมควรนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นที่เบาไม่รู้สึกขนาดนั้นคือมันก็ขนาดหนักกว่าโทรศัพท์นิดหน่อยอ่าใช่ครับโทรศัพท์ประมาณนี้อันนี้คือหนักกว่านิดนึงนะครับแต่ใกล้เคียงกันไม่ได้ว่าหนักขนาดที่แบบโอ้ยไม่ไหวพกไม่ไหวไม่อยากพกไปขนาดนั้นนะครับก็ดูรอบๆตัวก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดครับนี่ อ่านี่เปิดแล้ว อ่าเปิดปิดนะครับนี่ด้านข้างนี้ก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จและไฟบอกปริมาณแบตเตอรี่อยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดดูใหม่ก่อนนะครับอ่านี่เวลาเปิดมันจะมีขึ้นบอกอยู่นี้ครับถ้าเกิดเต็มทุกช่องก็แปลว่าแบตเต็มอยู่ถ้าลดลงลงลงก็แปลว่าใกล้หมดแล้วก็ไปชาร์จเอานะครับซึ่งรูชาร์จอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่ อ่าเห็นไหมช่องใส่สายชาร์จนี้นะครับแล้วก็การปรับองศาเขาตรงนี้ครับค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับดูนี่ครับเราเปิดมาถึงตั้งฉากเลยก็ได้นี่ตั้งฉากกับตัวนี้เลยตั้งพื้นก็ได้ครับหรือไปกว่านี้ก็ได้ครับไปอีกนี่ ไปจนเกือบกลับมานี่เลยเห็นไหมครับจากนี่ไปถึงนี่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะเขาอยู่ตรงนี้ก็ได้ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าองศาไหมหนึ่งร้อยแปดสิบกับอีกครึ่งหนึ่งของเก้าสิบใช่ไหมหนึ่งร้อยแปดสิบบวกสี่สิบห้าอ่ะสองร้อยยี่สิบห้าองศานะครับนี่จากที่อย่างนี้เลยจากที่นอนอยู่อย่างนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอ่ะก็สามารถเลือกได้แปดทางนะครับมันจะดังแก๊บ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 เป็นวงรอบมาอยู่ครับเนี่ย สองเนี่ยอันนี้หนึ่งนะครับสอง สาม ม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอันสุดท้ายเก้าคือปิดไปอ่ากลับไปเก้านะครับเรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายและครอบคลุมมากๆครับซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่แค่ขาตั้งนะครับมันเป็นตัวแบบติดกระเป๋าได้ด้วยนี่นี่ตรงนี้ครับเห็นไหมเป็นตัวติดกระเป๋าได้ติดกระเป๋าติดเข็มขัดติดอะไรอ่ะติดที่แบบเดินทางอ่ะเน้นเดินทางได้เลยนะครับเราจะเข้ามาอย่างนี้ครับแล้วก็ปุ๊บติดกับกระเป๋าชิ่งก็ใช้แบบส่องนำทางอะไรอย่างเงี้ยอ่าเฟี้ยวนะเฟี้ยวนะบอกแล้วครับว่าเน้นพกพารวมไปถึงตรงนี้ครับเห็นไหมที่เป็นสีเงินตรงนี้คือแม่เหล็กนะครับเห็นนะอย่างที่บอกครับว่าเป็นเน้นพกพา เดี๋ยวแม่เหล็กใช้ได้งานไหมใช้งานได้ไหมดูนี่ อ่าใช้ได้ครับ เห็นนะอ่าโอเคนี่ก็แล้วแต่รูปแบบเลยจะวางก็ได้จะห้อยก็ได้จะติดกับแม่เหล็กก็ได้นะครับนี่แหละครับเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวเองบอกแล้วครับว่าเน้นพกพาแล้วก็ให้แสงสว่างได้ระยะยาวแบบกระจายกระจายกว้างๆได้ด้วยครับนี่สุดติ่งครับ Olight Swivel คราวนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับมันมีการควบคุมด้วยปุ่มเดียวเท่านั้นเลยครับทุกรูปแบบครับจะเป็น floodlight หรือจะเป็น flashlight จะเป็นความสว่างเท่าไหร่ครับปรับที่ปุ่มเดียวเลยครับเน้นมินิมอลเน้นแบบว่าใช้งานง่ายๆครับไม่ต้องแบบกดไลค์ปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงให้ยากนะครับอันดับแรกครับถ้าเรากดปุ่มเปิดทีเดียวครับกดอย่างนี้ปุ๊บจะเป็นการเปิด flashlight แบบนี้ตัวแรงเลยนะครับกดอีกครั้งหนึ่งกดครั้งเดียวนะ มันจะเบาลงอ้าวนี่ดับเลยมันต้องกดภายในสามวินาทีอ่ะใหม่ใหม่ใหม่ทีนี้เปิดก่อนนะครับปึ้งกดอีกทีนึง เห็นไหมมันจะเป็นไฟที่เบาลงนะครับแล้วมันก็จะค้างไว้อย่างนี้คือถ้าเกิดเราไม่กดภายในสามวินาทีอ่ะมันจะกลายเป็นเปิดกับปิดไปเลยก็จะเข้าใจใช่ไหมอ่ะกดอีกทีนึงก็จะปิดนะครับ อ่ะเอามาอีกทีผมเปิดไว้ปึ้งอันนี้แรงสุดนะแล้วมันผมไม่ได้กดภายในสามวินาทีปล่อยไว้ก่อนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเขาได้จะเปลี่ยนโหมดไม่ได้จะเปลี่ยนเป็นความสว่างไม่ได้แล้วกดอีกทีนึงจะกลายเป็นปิดเครื่องเลย เห็นไหมอ่าคือการเลือกความสว่างต้องเลือกภายในสามวินาทีแต่แรกที่เปิดนะครับแล้วก็ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็น floodlight นะครับให้เราต้องเปิดไฟก่อนนะกดเปิดไฟทีนึงก่อนให้อย่างนี้ระหว่างที่ไฟเปิดอยู่นะครับกดค้างไว้ครับจนกว่าจะเปลี่ยน นี่เห็นไหมครับก็เหมือนกันกดเพื่อเปลี่ยนความสว่างได้ นะอันนี้คือเบาหน่อยอ่ะแล้วก็ปิดอันนี้จะมีสามระดับนะครับเอาใหม่อีกที หนึ่ง สอง และสาม แล้วก็ปิดอ่านี่นะครับมีสามระดับนะครับมองจากกล้องอาจจะเห็นความสว่างไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันมีระบบแบบปรับแสงอัตโนมัติของตัวกล้องนะครับพอมันสว่างมากมันก็จะแบบหุบให้มันเล็กลงหุบให้มันเล็กลงตลอดนะครับต้องมองภาพจากมุมกว้างอาจจะพอเข้าใจได้นะครับมาเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้มืดแล้วทดลองใช้กันดูดีกว่านะครับอ่ามาทดลองเลยครับอันนี้ผมเปิดโคมไฟอยู่นะครับเดี๋ยวลองดูกันครับปิดไฟมืดแล้วใช้ไฟตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับขั้นแรกปิดไฟก่อนเลยนะครับ นี่มืดตึ๊บแล้วมาดูกันครับ นี่อันนี้เป็น floodlight แบบที่ความสว่างสูงสุดนะครับมันอาจจะค่อนข้างแรงหน่อยแล้วก็ไปไม่ค่อยได้กว้างเท่าไหร่ครับแต่จริงก็กว้างนะอ่ะดูเห็นไหม ดูสินี่ ดูมองข้างหลังเห็นเต็มหมดเลยนะครับอ่านี่ผมปรับเป็นระดับสองนะครับ อ่ะไม่ได้แล้วลืมต้องไปในสามวินาทีลืมไปอ่ะเอาใหม่อันนี้แรงสุดนะครับปรับระดับกลางครับ นี่แต่ถ้าเกิดต้องการใช้นานสุดครับปึ๊บเอาดับอีกแล้วลืม อ่ะเปลี่ยนระดับสาม สอง หนึ่ง อ่าอันนี้ก็คือจะไฟต่ำหน่อยครับเห็นไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมให้ดูทางนี้อ่ะนี่ครับอ่ะนี่ประมาณนี้ อ่าคือเรียกว่าอะไรอ่ะมันมองเห็นทั้งห้องนะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยตัวของกล้องของผมเนี่ยมันทำให้มองไม่เห็นแต่ในสายตาของผมเนี่ยผมมองเห็นทั้งห้องเลยนะผมมองไปทุกส่วนนี่เห็นหมดเลยนะครับคือมันสว่างแบบกว้างๆมากอันนี้ไม่ได้สว่างมากแต่มองเห็นครับอ่า นี่มองเห็นนะเออนะอ่าได้อยู่ครับเน้นใช้งานนานครับถ้าใช้โหมดเนี่ยอยู่ได้ถึงเก้าสิบชั่วโมงครับว้าวอันนี้เป็นแนวออกกว้างๆหน่อยนะครับทีนี้ถ้าเกิดเป็น flashlight นะครับอ่ะเป็น flashlight นะ อ่าอันนี้มันจะเป็นเฉพาะเป็นจุดๆละอ่าเฉพาะเป็นจุดนะครับเห็นไหมเป็นวงชัดเจนเลยนี่เป็นวงชัดเจนนะครับอันนี้ก็คือไฟมันแรงหน่อยถ้าไฟอีกระดับหนึ่งระดับต่ำ อ่ะระดับต่ำนะ ก็พอมองเห็นละก็มองเห็นแต่ว่าไฟมันจะอยู่เป็นวงอย่างเงี้ยมันอยู่นานๆเรามองแล้วมันจะแสบตานะครับถ้าแบบต้องการอยู่ในห้องยาวๆก็ใช้ไฟตัวเป็น floodlight แล้วกันนะครับนี่ประมาณนี้นะครับการใช้งานนะอ่ะส่องให้ดูสมมติผมอยู่หน้ากล้องอ่ะถือเป็นไฟฉายส่อง นี่นะ อ่าประมาณนี้นะครับ เทียบไปดูกับ floodlight อีกทีอ่ะอันนี้ปุ๊บ อ่ะให้เป็น floodlight ดูดิเห็นนะ สว่างทั้งแผ่นเลยนะครับอ่า โอเค คราวนี้เรามาทดสอบตัวแม่เหล็กตรงนี้ดูกันดีกว่าครับดูว่าแม่เหล็กมันแรงสูงพอที่จะติดแล้วก็รับน้ำหนักตัวเองได้หรือเปล่านะครับอ่าดูนะครับนี่คือเสาไฟของผมนะครับอ่ะ เฮ้ยได้อยู่อ่า ได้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 ปกติเสากลมอ่ะถ้าแม่เหล็กมันไม่แรงมากพอนะมันดูดไม่ค่อยอยู่หรอกมันจะแบบจะแกว่งไปแกว่งมานะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าแกว่งหน่อยนึงแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับมันเป็นทรงกลมนะถ้าเกิดเป็นแผ่นเหล็กใหญ่ๆเลยอาจจะเป็นตัวรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะ work มากๆนะครับอ่ะพอเสร็จแล้วก็เปิดได้เลยครับนี่อ่ะปิดอัน อ่าเห็นไหมก็ติดให้แสงสว่างได้เยี่ยม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งเหมือนที่บอกนะครับว่าสมมุติเราเดินเข้าป่า ฉันเจอเสือตัวไม่ใช่ร้องเพลง <laughs> อ่ะสมมติเราไปเดินป่าแบบมืดมาครับเราก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้ติดได้นะครับนี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วแค่เปิดนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่ในกระเป๋าได้ครับติดปุ๊บตรงนี้อ่ะพออย่างนี้มันจะเป็นอะไรเนี่ยอะไรไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันสามารถปรับได้ไงแล้วก็ปรับให้เราต้องการอาจจะเป็นแบบนี้อ่าเห็นไหมแล้วก็เปิดเครื่องได้ครับ นี่เห็นไหมครับมันก็จะไฟนำหน้าเราไปครับเดี๋ยวผมผมหามุมก่อนมันต้องหามุมให้ให้ดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะนำหน้าเราเห็นไหมมันก็จะสามารถแบบเดินมองข้างหน้าได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหมครับบอกแล้วครับเน้นแบบพกพาสะดวกสบายครับจะติดตรงไหนก็ได้ติดเหล็กติดรถใส่กระเป๋าติดได้หมดทุกที่ครับเข็มคงเข็มขัดห้อยเฮ้ยอะไรได้หมดเลยเนี่ยมันดีตรงนี้นี่นะครับ เยี่ยมพวกบางทีเหมือนติดกระเป๋าเนี่ยรูปกระเป๋าบางคนไม่เหมือนกันอ่าบางคนติดแบบนี้ได้บางคนจะต้องแบบห้อยไปอีกแบบนึงเพื่อติดห้อยลงไปอย่างนี้อะไรก็ได้ครับมันแล้วแต่ครับแล้วแต่รูปแบบครับเขาทำมาให้ยืดหยุ่นใช้ได้กับทุกอันเลยสุดติ่งมากอันนี้อ่า นี่นะครับคือความเฟี้ยวของไฟฉาย Olight Swivel ที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือความยืดหยุ่นของเขานี่นะครับติดกับตรงไหนติดกับอะไรก็ได้ครับมี floodlight มี flashlight ใช้ได้หลายรูปแบบครับผมชอบตรงนี้มากๆนะครับน้ำหนักก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นเหมือนพกโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญไม่ต้องใช้แบตด้วยเพราะถ่านจะหมดก็ชาร์จชาร์จชาร์จง่ายๆครับตรงนี้สุดติ่งครับติดอย่างเดียวเท่านั้นครับอย่างเดียวที่ผมอยากให้มันมีมากกว่านี้นะครับคือตรงเนี้ยเวลามันมันมันเปิดเปิดเปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับหัวตรงเนี้ยน่าจะหมุนได้ด้วยอ่าบางทีเราอยากจะได้แบบไฟหันไปด้านนั้นแต่ว่าพื้นที่ที่มีอยู่มันเป็นแนวนอนอะไรประมาณนี้นะครับเสียดายนิดเดียวน่าจะหมุนหัวตรงนี้ได้อ่ะเหมือนอย่างผมนี่ก็ได้เหมือนตรงนี้ก็ได้นะสมมติว่าผมต้องการจะไว้อย่างเงี้ยสมมติว่าผมต้องการจะไว้แบบนี้เห็นไหมครับ แต่ไฟมันไปทางนู้นไงถ้าเกิดมันหัวหันมาปื้อให้ไฟมาอย่างนี้ได้เห็นไหมนิดเดียวตรงนี้เท่านั้นนะครับซึ่งอันนี้มันก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะนะครับซึ่งเนี่ยผมใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าเกิดผมทำแบบนั้นไม่ได้อ่ะผมทำให้ดูก่อนกันนะอ่ะทำแบบนั้นไม่ได้ผมก็สามารถทำแบบนี้ได้ นี่ ก็ได้อยู่ดีเหมือนกันเห็นไหมจะตั้งจะนอนจะได้หมดอ่ามันยืดหยุ่นได้ครับซึ่งแน่นอนครับผมมีของใหม่มาแนะนำมันพร้อมจะมากับโปรโมชั่นเด็ดๆเสมอครับ Olight เขาจัดโปรโมชั่นทุกเดือนแน่นอนครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ไฟฉายตัวเฟี้ยวๆตัวโหดๆในราคาดีรอช่วงโปรโมชั่นครับมันมีมาทุกเดือนอยู่แล้วไม่ต้องใจร้อนซื้อนะในเดือนสิงหาคมนี้ก็เช่นกันครับโปรโมชั่นจะเริ่มวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด สิงหานี้นะคือถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสมาชิกระดับเงินนะจะได้เข้าซื้อก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เลยแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นสมาชิกระดับเงินสมาชิกทั่วไปก็จะเริ่มซื้อได้แต่วันที่ ยี่สิบห้า นะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เคยซื้อนะครับเป็นลูกค้าที่ลงทะเบียนใหม่ปุ๊บเข้าไปได้คูปองก่อนเลยครับสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทและในช่วงโปรโมชั่นนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อโอฮุกได้ในราคา เก้าจุดเก้า บาทเท่านั้นครับรวมไปถึงสินค้าหลายๆตัวของเขาครับลดกระหน่ำลดแบบบ้าคลั่งเลยครับบางตัวก็ลดเริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บางตัวลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือ Olight เขามีไฟฉายตัวแพงๆเยอะมากครับบางทีไฟฉายตัวเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเราอาจจะซื้อได้ในราคาแค่ ห้าพัน ถือว่าได้ครึ่งราคาครับอ๋อ อย่างที่บอกครับอย่าไปซื้อนอกเวลาช่วงโปรโมชั่นเลยครับรีบซื้อในช่วงโปรโมชั่นนี้นะครับเตรียมเงินไว้รอโปรโมชั่นแล้วก็อัดซื้อเลยซึ่งโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับถ้าเพื่อนซื้อครบ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะได้เป็น giveaway ไปครับเป็นตัว Open สองนะครับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับอันนี้คือได้ไปฟรีๆเลยนะครับว้ามันไม่มีเหตุผลเลยครับที่จะซื้อช่วงอื่นครับช่วงโปรโมชั่นนี้อัดซื้อให้เต็มที่เลยครับคุ้มค่ามากลดแลกแจกแถมครับสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทั้งหมดลิงก์ใต้วิดีโอของผมเลยนะครับตอนแรกผมก็ไม่เคยคิดหรอกครับว่าไฟฉายจะต้องซื้อของดีของมีคุณภาพนะครับแต่พอจะลองใช้จริงแล้วรู้เลยครับว่ามันแตกต่างกับไฟฉายตามตลาดนัดทั่วไป มากๆครับลองมีสักตัวครับแล้วจะติดใจและจะมีเพิ่ม สอง สาม สี่เรื่อยๆอย่างผมแน่นอนครับตอนนี้ Olight ผมเต็มบ้านเลยนะครับเนี่ย อ่ะนี่ครับก็คือวิดีโอการรีวิวของเจ๋งของผมในวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนสนุกและมีความสุขในการใช้ไฟฉายของ Olight นะครับรีบเข้าไปซื้อนะช่วงโปรโมชั่นนี้ใกล้มาแล้วยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับเหมือนเดิมถ้า Olight ออกของใหม่ๆหรือว่าจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆเดี๋ยวผมเอามาฝากเพื่อนๆอีกนะครับโลกของเราจะได้สว่างไสวไปด้วยไฟฉายไงเมื่อก็มีไฟฉายเปิดไฟก็สว่างหมดถูกป่ะไม่เนี่ยพูดอะไรเนี่ย โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับอืมนี่ ว้าว